สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม เช้านี้ ส.เลาเหล็กพาพี่น้องมาหายามบ่วงหนูอีกครับ กะใส่ไว้ตรงนี้กะเป็นอีกหมายหนึ่ง ตรงนั้นหมายหนึ่ง ส.เลาเหล็กไปยามมาแล้วครับ ตรงที่น้องเขาย่างไปเมื่อกี้นี่ กะมั่นใจว่าหนูถูกตัวหนึ่งครับ แต่ว่าหาบ่วงบ่เห็นครับ บาดนี้ ส.เลาเหล็กเลยยามมาครับ ยามมาเรื่อยๆ กะบ่ได้ถ่ายครับ ส.เลาเหล็กบ่ได้ถ่าย กะปรากฏว่าได้สองแต้มแล้วครับ แต้มหนึ่งบ่ทันตาย แต่อีกแต้มหนึ่งตายครับ แล้วมายามตรงจุดนี้ครับ จุดนี้ ส.เลาเหล็กใส่ไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จุดนี้ใส่ไว้แปดหลัง ถืกแต้มหนึ่งตายครับ แล้ว ส.เลาเหล็กมีที่เด็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกครับ จุดหนึ่ง หม่อง ส.เลาเหล็กยืนนี่ครับ ถืกตัวใหญ่เลยครับ พี่น้องมาเบิ่งกันครับผม แต้มที่สามครับ อันนี้ ส.เลาเหล็กใส่ค้างไว้อยู่ ใส่ค้างไว้เป็นเกือบอาทิตย์เลยครับ นี่ครับ แต้มนี้ถูก ที่ใดเมื่อคืนมันลมครับ ส.เลาเหล็กก็กลับมาก็ทีมงานออกมาเล่นนำครับ ส.เลาเหล็กก็บ่ได้มาเลย บ่ได้มายามครับ เทิงมันหนาวนำ ตัวนี้เป็นตัวแม่ครับ ใหญ่เลยครับ ไซส์บิ๊กเลยครับ ครับพี่น้อง แต่ว่าตายแล้วครับ เกือบมันบ่วงขาดครับ ครับ แต้มที่สามเฮาครับผมพี่น้อง ไซส์บิ๊กๆ ใหญ่ๆ เลยครับ หางใหญ่ๆ ครับ ประมาณเลยเคิ่งกิโล ประมาณหนูตัวนี้ประมาณจัก ผมว่า 7 ขีดได้นะครับ หนูตัวนี้ใหญ่อีหลีครับ แต้มที่สามเฮาครับ ในการยามบ่วงดักหนูเช้านี้เป็นบ่วงธรรมดานะครับ บ่วงลวดธรรมดา บ่วงดีด บ่วงหยัง บ่วงหูดธรรมดาครับ ตายบ่ทันโดนครับพี่น้อง ตัวยังบ่ทันแข็งปานใด เก็บแต้มครับพี่น้อง แต้มที่สามครับ มันหมานครับผม เดี๋ยวไปยามต่อไปครับ ครับพี่น้องครับผม ผลงาน ส.เลาเหล็กครับ หม่องนี้สุดก่อนก็ถืกตัวหนึ่งนะครับ มาสุดนี้ ส.เลาเหล็กก็ใส่ไว้ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้ครับคือบ่วงหลักฐานของเฮาครับผม หนูถืกบ่วงนะครับ นี่ เกี่ยวมานี่ครับ เกี่ยวมานี่ครับ นี่คือหลักบ่วงครับ อันนี้หนูถูกบ่วง ถืกบ่วงแล้วมันก็รัดกับหญ้าครับ รัดกับต้นหญ้า แต่ว่าหนูบ่น่าจะยั่งแล้วครับ เพราะว่าหนูถืกปลดไปครับผม พี่น้อง นี่ครับ คือหนู นี่ก็ลักษณะเฮาการสันนิษฐานแล้วก็บ่น่าจะพลาดตามทฤษฎีของเฮาครับ นี่คือหนูถืกปลดออกไปครับ แสดงว่าหนูตัวนี้มีเจ้าของตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ หลังหนึ่ง ส.เลาเหล็กไปใส่ตรงนาหมู่กะเสียไปทั้งหลักทั้งบ่วงครับ หาจั่งใดก็บ่เห็น นั่นก็คือมีเจ้าของครับ ก็บ่เป็นหยังครับ แบ่งกันกินครับพี่น้องครับ ใส่ไว้คือเก่าครับ หลังนี้ยังดีว่าหายไปแต่หนู บ่วงเฮายังยังครับ ใส่ไว้ต่อครับผม อีกหลังนี้ครับพี่น้อง ลักษณะการครับ ครับ นี่คลองหนูอยู่พี้นะครับ ส.เลาเหล็กก็สิใส่ไว้พี้ครับ หม่องทางเขาแล่นครับ อันนี้ก็คือลักษณะบ่วงถืกเคลื่อนย้ายครับ นะครับ อันนี้คือ สันนิษฐานว่า น่าจะถืกหนูแล้ว ปลดเอาหนูแล้วก็ถิ่มบ่วงเข้ามานี่ครับ เป็นลักษณะถิ่มบ่วงไว้ครับ เป็นลักษณะโหด คือจั่งใกล้ๆ เคียงกันกับลักษณะหลังก่อนครับ หลักฐานครับ โหดเอาหนูแล้ว แล้วก็ถิ่มไว้นะ บ่เป็นหยังครับ แบ่งกันกินครับ อีกหลังหนึ่งครับพี่น้องครับ หลังนี้ก็หมานอยู่แต่ว่าบ่หมานครับ นี่ครับพี่น้อง ผมจะให้เบิ่งนะครับ นี่คือ ส.เลาเหล็ก ใส่บ่วงไว้ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ทางแคบๆ ครับ แล้วหนูถืกบ่วงครับ หนูถืกบ่วงแล้ว มันจะบ่ไกลกันครับ หนูถืกบ่วงตรงนี้ครับ แล้วมันก็ดิ้นมาตรงนี้ครับ แล้วก็มาคล้องตรงนี้ครับ มาคล้องอยู่ตรงนี้เลยครับ บ่วงบ่ได้ขาดเด้อครับพี่น้อง แล้วนี่ครับ ฮูบ่วงครับ นี่คือปลดเอาหนูครับ ปลดเอาหนู บ่เอาบ่วงผมไปครับ นี่คือลักษณะที่มันเป็นนะครับ <laughs> ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง คนต่างคนทำมาหากินครับ ปันกันไปกินครับผม เพราะวันนี้ผมก็ได้สามตัวแล้ว แต่ว่าหลังก่อนนั่นก็เสียมาหนึ่ง สอง สาม ปลดเอาหนูไปสามหลัง นี่คือหลังที่สี่ครับ ตรงหมายนี่นะครับ เนี่ย ปลดเอาหนู นี่คือเขาปลดเอาตรงนี้เลยนะครับ ปลดเอาคานี่ แล้วก็ถิ่มไว้ตรงนี้แหละครับ ให้หนูหลุดไปเองบ่ได้ครับ หนูจะหลุดเองบ่ได้ มีแต่มันจะขาดได้เลยครับ หรือมันก็ตายคาไปเลยครับ อันนี้คือลักษณะเขาหูดเอาหนูแล้ว นี่ครับ นี่คือขนหนูครับ ขนหนูติดบ่วงครับ นี่ครับ นี่ขนหนูติดอยู่ที่นี่ครับ นี่คือหนูติดแน่นอน แล้วก็หูดเอาแต่หนูครับ เขาปลดแต่หนูแล้วก็ถิ่มบ่วงเขาไว้เลยครับ นี่ครับคือการทำมาหากินมันก็มีอุปสรรคจั่งซี้แหละครับพี่น้อง แต่บ่เป็นหยังครับ ปันกันไปกินครับผม ไปยามหลังต่อไปครับ เหลือบ่วงอยู่สองหรือสามหลังนี่แหละครับผม บทสรุปสุดท้ายครับ มาหมายนี่ ยามบ่วงอยู่สองหมายครับ กะสรุปแล้วก็ได้หนูอยู่สามโตครับ ไซส์ใหญ่ตัวหนึ่งครับ ไซส์เอฟๆ เลยครับ แล้วก็ลูกหนูอีกไซส์ปลากระป๋องครับ อีกสองโต คืออันนี้คือหมายของนาน้องชายครับ ได้มาสามโต หมายนี่ ส.เลาเหล็กมาใส่อยู่นี่ ทั้งเบิดนั่น ส.เลาเหล็กเบิ่งหนูถืกบ่วงอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ บ่วงประมาณบ่ถึง 30 หลังครับ 20 ไปปลายๆ หนูถืกบ่วงไปสี่โต สี่บ่วง บ่วงหายหลังหนึ่งครับ แล้วก็ถืกปลดเอาหนูสามหลังครับ สรุปแล้วถ้าบ่เกิดกรณีนี้ก็ ส.เลาเหล็กก็คงจะได้เพิ่มอีกสี่ตัว จะเป็นเจ็ดตัวครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ถือว่าเฮาหมานส่ำนี้ครับผมพี่น้อง ต่างคนต่างหาอยู่หากิน หรือแบบว่า คันมันหมาก็ หมาพรานหมาหยังเขาก็เอาหนูไป ก็ส่วนมากเขาก็สิดึงไปทางบ่วงเลยครับ บ่วงก็สิขาดไป หรือถ้าหนูหลุด หนูก็สิขาด บ่วงก็สิขาดไปเลยครับ อันนี้เป็นลักษณะแบบว่าหนูถืกแล้วมันข้องหญ้าไว้ แล้วก็มีฮอยปลดครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ หูดบ่วงเฮาขึ้นมา แล้วก็ปลดเอาหนูไป แล้วก็ถิ่มบ่วงไว้ บ่วงยังอยู่ตำแหน่งที่ข้องหญ้าคาไว้ตำแหน่งสูงๆ ครับ มันก็คือเบิ่งได้ อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือปลดเอาหนูอยู่บ่วงเฮาแล้ว แล้วก็ถิ่มบ่วงเฮาไว้ข้างๆ นะครับ นี่คือลักษณะแบบว่าเฮาก็บ่ฮู้อยู่ว่ามันเกิดจากเหตุอิหยังครับผมพี่น้อง กับ ส.เลาเหล็กก็บ่ได้ติดใจครับ ก็ถือว่าเฮาหมานส่ำนี้ สำหรับคลิปต่อไปครับผมพี่น้อง ส.เลาเหล็กก็คงจะพาพี่น้องมายามบ่วงคือเก่าล่ะครับ คันบ่ไปเฮ็ดหากินหาอันนี้ทางอื่นก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องติดตามรับชม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ส.เลาเหล็กมีกำลังใจสร้างคลิปต่อไปแหน่เด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ส.เลาเหล็ก ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม